ครับ สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน ใหญ่เหวงมาอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ส้มตำกับทอดเนื้อแดดเดียวพี่น้องครับ มีไส้กรอกสองไส้นะครับ กับผักมะเขือคืนนะครับ มากินแซ่บๆ นำกันพี่น้องมา ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วครับ เอาเลยละครับ มากินนำกันพี่น้อง โอ้ ตาก็บ่เห็นหุง แว่นตาฮ้าง แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง กินยามใดแซ่บยามนั้น นี่ทอดเนื้อแดดเดียวครับ แซ่บ ผักก็มีผักกาดขาวอันเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง <coughs> แซ่บๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ เผ็ดคัก มะเขือคืน ไส้กรอก ไส้กรอกคุยกับตำบักหุ่งกัน มะเขืออ่อน อาหารหลักคือตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย ใส่บักนาวจักหน่อยบ่นี่ ย่านมันบ่ส้ม เผ็ดดีครับพี่น้องเอ้ยแดงใจไว้เลย ไส้กรอก โอ้ บอกว่าได้เลยพี่น้องเทั้งเผ็ดเทั้งแซ่บ มา สิ้นแห้งครับ แดดเดียวทอด แก้นขวาหล่อพี่น้อง เสียงยายแล้วเปิดวิทยุครับ มีเพลงนำนี่ แล้วเปิดวิทยุ เราบ่ใครได้ยินนะครับ ผมกำลังกินข้าวอยู่ใกล้ๆ เราเนี่ย แต่ว่าเพิ่นอยู่ทางในบ้าน ผมอยู่ทางนอกบ้าน มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยพี่น้อง น้ำบ่ระวังแข้วหักเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บครับ ครับ น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่องเฮียแหวงแชนแนลนำเด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบนะครับพี่น้อง เฮียแหวงแชนแนลนะครับ ฝากไว้นำพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน ส่ำนี้ก็กินบ่หมดหรอกพี่น้อง อิ่มคือเก่า <coughs> ตำบักหุ่งถาดบักใหญ่หนึ่ง กินได้ซุมื้อครับ ตำบักหุ่ง ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน สวัสดีครับ
ได้ไปกินไปใช้ สำบายอกสำบายใจเด้อพี่น้องเด้อ